ข่าวด่วนข่าวด่วน สวนยางน้อยมันจบแล้ว ก็บอกแล้วเป็นอย่างที่ผมพูดวันนี้ไอ้ไหลมันไปหาสารวัตรมาเนี่ย มันเป็นอย่างที่ผมพูดเลย นะครับ มันก็เป็นอย่างที่ผมพูดนั่นแหละทุกท่าน คือมันจบแล้วครับนาย นะครับมันจบแล้วครับนายคือทุกท่านไปไปฟังอียาเนี่ยไปฟังอียาเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ จริงๆ คือมันไม่อยู่ในพื้นที่เนี่ยวันนี้ผมลงมาในพื้นที่ เอฟ ซี รู้ป่าวว่าผมได้ข้อมูลข่าวสารเต็มไปหมดเลย แล้ววันนี้ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่า เรื่องหลายเรื่องที่เอาไปเล่นกันในโซเชียลเนี่ยอย่างอียาเอาไปเล่นเนี่ย แม่งไม่มีอะไรตรงเลยแม้แต่นิดเดียวบิดไปหมดทุกอย่างบิดทุกเรื่อง บิดยันห้อยไอ้สี่ครับทุกท่านแล้ว แล้วคนก็ไปฟังมัน เอฟ ซี พลังเละพลังโง่ๆก็ไปฟังไอ้คนประเภทนี้นะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทั้งที่ เรื่องนี้มันจบแล้วผมบอกแล้วมันจบแล้วคือ ก็คือป่าไม้ ไม่ได้เอาหลักฐานไปให้ มันชี้ตัวไม่ได้ว่าใครเข้าไปตัด มันชี้ตัวไม่ได้ว่าใครเป็นคนบุกรุก จริงป่ะ อ้าวในเมื่อมันชี้ตัวไม่ได้ทำไงทีนี้ ท่าน ในเมื่อมันชี้ตัวไม่ได้ก็เขาก็จะออกหมายยังไงล่ะ แล้ววันนี้ไอ้ไหลยิ่งไปซ้ำด้วยเนี่ยไอ้ไหลไปซ้ำมันก็ยิ่งมันยิ่งทำให้เขาเข้าใจเพิ่มว่า ไอ้คนที่ร้องเรียนเนี่ยร้องเรียนเพราะกลั่นแกล้งไง มันก็จบแล้วสิครับนาย อ่ะ เออ ผมก็บอกแล้วมันจบแล้วครับนาย เรื่องเนี่ยมันจบแล้ว แต่แปลงสองมันไม่จบแปลงสองมันมีคลิปหลักฐานทำกิน ไอ้แปลงของไอ้ไหลสวนยางเนี่ยมันจบแล้วเหรอ มันขาดวิดีโอ ไอ้ไหลมันลบทัน เข้าใจกันยัง เข้าใจคำว่าไอ้ไหลมันลบทันป่ะทุกท่าน แต่คลิปนั้นน่ะผมมีหลักฐานของนั้นมันมีแต่ ด้วยความที่ว่าเจ้าที่อ่ะ <coughs> เจ้าหน้าที่อ่ะคือ พูดง่ายๆคือเขาต้องการแค่คลิปแล้วก็คนชี้เป้า เขาต้องการแค่นี้ครับต้องการแค่คลิปแล้วก็คนชี้เป้า แล้วเนี่ยคนชี้เป้ามันก็ไม่มี นะครับเจ้าที่เขาก็ไม่กล้าชี้ ชี้ไปชี้มาเดี๋ยวไอ้ไหลฟ้องกลับซวยอีก อ่ะจริงไปสิ ชี้ไปชี้มาไม่ไม่ไม่ตรงปกไอ้ไหลฟ้องกลับอีกเจ้าที่โดนหนึ่งห้าเจ็ดอีก จริงว่า เออ เพราะฉะนั้นหลักฐานมันไปไม่ถึงมันไม่มี มันไม่มีคนคาดกล้าชี้เป้าไง แล้วถึงบอกว่าเอาคนที่ถ่ายรูปไปชี้เป้าที่เออนั่นแหละ เออจริงๆ ถ้าเอาคนที่คนถ่ายถ่ายรูปไปชี้เป้าอย่างที่ไอ้ทู่พูดอ่ะนั่นอ่ะเรียบร้อย นะถ้ามีพยานชาวบ้านเรียบร้อย แต่กูได้พยานชาวบ้านแล้วจบพวกมึงจบแล้ว นะ พวกมึงจบแล้วว่ากูได้พยานชาวบ้านแล้วจบพวกมึงปิดตำนานเลย ปิดตำนานแปลงสองเลย นะครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงบอก เอฟ ซี ว่าคุณจะฟังข่าวสารอะไรเนี่ย เอฟ ซี พลังเละต้องต้องทำความเข้าใจว่าฝีมือในการทำงานมันคนละระดับกันเข้าใจปะ เออ ฝีมือในการทำงานเนี่ยมันคนละระดับกันมันคนละเลเวลกัน นะครับ เพราะคนชี้เป้ามันไม่มี <coughs> นะครับ ผมพูดอะไรฟังผมหน่อยสิผมนักร้องมืออาชีพ ทุกท่านผมไม่ใช่นักร้องสมัครเล่น เออแป๊บนึงสิครับผมลงไปซื้อ ซื้อของไปฝาก พวกก่อน นะครับเดี๋ยวขึ้นมาสิแป๊บนึง ตอนนั้นผมบอกเลยว่าไอ้แปลงสองเนี่ยมันปิดตำนาน แต่ของอีดำเนี่ยพยานกูมีเต็มคาราเบลเดี๋ยวมึงรอดูพยานกู มาต่อ ไอ้สิครับเห็นไหมครับผมถึงบอกไงว่า ผมถึงบอกไงว่าการร้องเรียนครั้งนี้ ของพวกมันอ่อนประสบการณ์ จริงๆ เอาประสบการณ์ในการผมเห็นช่องโหว่เลยแหละตรงเนี้ย ผมเห็นช่องโหว่เลยว่ามันไม่สามารถที่เอาผิดได้ นะครับทุกคน เพราะอะไรถึงเอาผิดไม่ได้รู้ป่ะเพราะว่าหลักฐานมันไม่มันไม่พอ ของผมแล้วหลักฐานมันพอ นะครับหลักฐานมันพอที่สำคัญนะ เราได้พยานชาวบ้านแล้ว แปลงสองของอีดำเนี่ย นะครับแต่เราขอขอแค่แค่นี้พอ ไม่พูดอะไรเยอะเดี๋ยวทำให้ดูเขาบอกว่าเดี๋ยวทำให้ดู เขาพูดอยู่นี่ไงเดี๋ยวว่าเดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะทำให้น้องดู เข้าใจปะ เออ อีดำไปชี้เป้าไอ้ดิให้จริงอีดำอีดำไปดิ อีดำไปชี้เลยอีดำกล้าชี้หรือเปล่าล่ะ นะช่างซอกก็ได้ช่างซอกกล้าชี้เป้าหรือเปล่าล่ะ เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอไม่ต้องเอาเยอะไอ้ดำกับ <coughs> ดำกับช่างซอกกล้าชี้เป้าหรือเปล่าล่ะ เออก็เป็นพยานให้หรือเปล่าล่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นที่ตรงนี้พยานหลักฐานมันไปไม่ถึง จริงไหม และไอ้เงินเนี่ยที่ไปจ่ายกันในบ้านอ่ะ มันเงินอะไร เอออีดำตอบได้เวลาเงินอะไร เออ ถ้าไอ้ไหลงัดขึ้นมาว่าเป็นเงินที่ อีดำซื้อ ซื้อที่ช่างซอกแปลงที่สอง บรรลัยนะถ้า ไอ้ไหลบอกว่าให้ไปย้อนดู กล้องวงจรอ่ะบรรลัยนะเพราะอย่าลืมที่ว่าบ้านก็บ้านมีกล้องวงจร แต่ถ้ารื้อกล้องวงจรอีดำก็บอกอีกแล้วว่ากล้องวงจรเสียค่ะ กล้องวงจรบ้านหนูเสียค่ะ อีดำก็จะออกแผนนี้ ทุกคนเข้าใจปะ เออ ดำมันก็จะออกลูกนี้ว่ากล้องวงจรเสียค่ะ กล้องวงจรหนูเสียค่ะ เข้าใจปะ มีอยู่แค่นี้ เข้าใจไหมครับ เออมีอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ ทุกคนฟังผมให้ดีๆนะครับ ไอ้แปลงของอะไหล่เนี่ย คือ มันไม่กระเตื้อง เข้าใจไหมครับ อืม เฮ้ยไม่รู้จะพูดไงพวกมึงอียานก็เล่นอยู่นั่นแหละ อียานก็ขยมขยมขยมกันแหละ ยิ่งวันเนี้ย นักกระตุ้ยนะไปด้วยนะ โอ้ย ยิ่งนักกระตุ้ยไปด้วยนะ จบเลย จริงจบเลย เพราะนักกระตุ้ยเป็นพยานไง ใช่ไหมครับน้าตุ้ยเป็นพยานไง เออจบเลย หรือมีทางหนึ่ง อียานบินกลับมาไทย มาชี้ อ่ะผมเป็นคนล้อมให้เหรอ เออ นะครับ อียานกลับมาไทย นะครับ อืม หรือมีทางหนึ่ง ไม่พูดดีป่ะ เดี๋ยวมันรู้กัน แค่นี้แหละ